ตอนนี้มาอยู่หน้าร้านซอยยี่สิบสองแล้วนะคะ มาเป็นคิวแรกเลย ขนาดเมื่อกี้เดินไปซื้อชาไข่มุกแล้วแก้วหนึ่งนะ เดินกลับมาร้านก็ยังไม่เปิดนะ เพราะว่านี่วันเสาร์เขาเปิดบ่ายโมง มาลองชิมกัน เพื่อนเคยกินแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยนะ
อร่อย
อร่อยเขาลือกัน เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยจริงเปล่า
เขาลือกันทั้งประเทศเลย
<laughs> เขาลือกันทั้งประเทศแต่ว่านี่อยู่มานานแล้วก็ยังไม่ได้มา ไม่มีโอกาสมาสักที มีคนมาต่อแถวเยอะแล้วนะ เอาน้ำอะไรกันดี เราเอาน้ำโอเลี้ยงหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวเหรอ น้ำตกเนื้อสไลด์ เนื้อสดลูกชิ้น เนื้อสดเนื้อตุ๋นอะไร
เนี่ย
อ๋อเออผมขออนุญาตบอกก่อนนะว่าในเมนูของเราอะครับมันยังไม่เสร็จนะครับพอดี ร้านเรายังไม่ขายเย็นตาโฟกับต้มยำครับพี่
โอเค
แต่จริงๆแล้วก็มีทุกอย่างแหละครับมีอย่างเช่นเหมือนบะหมี่หยกบะหมี่เหลืองเส้นเล็กเส้นใหญ่ด้วยครับมีหมดเลย
มีหมูตุ๋นไหมคะ
ไม่มีหมูตุ๋นครับพี่มีแต่เนื้อตุ๋นครับ ใช่แล้วครับ ได้พี่ถ้ามีอะไรก็ถามผมได้เลยนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าพวกพี่เคยมาทานที่นี่ไหมเคยไหม
เคย เคยอยู่ค่ะ
เดี๋ยว ถ้าถ้าพวกพี่ทานเผ็ดนะผมรับประกันได้ว่าที่นี่
<laughs> กลัวแล้ว
ใช่
รู้แล้ว
แต่ถ้าพี่ไม่อยากกาเผ็ดนะไม่ต้องการอะไรเลยนะครับเราค่อยมาปรุงเองได้ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ใช้เวลานิดนึง เหมือนเมืองไทยมากดูวันนี้ตลับได้ feel เวอร์
ชอบมาก
อีพวงนี้อยากได้ไปที่บ้านอ่ะ อยากมีอ่ะ นี่ไม่ได้สั่งเป็นโอเลี้ยงนะคะ เพราะว่าเราชอบกินโอเลี้ยงมาก อืม อืม เข้มเลย ตื่นเลยคุณแม่ แล้วเมื่อกี้โดนชาไข่มุกไปแล้วแก้วหนึ่ง โอ้ยอร่อยเลยเข้ม แต่หวานได้อีกหน่อยหนึ่ง โอ้ปวดหัวแล้ว เข้มจริง อร่อย นี่ลูกชิ้นน่ากินเวอร์ อืม อร่อย อืม อร่อย
ดารา
นี่จะเป็นเกี๊ยวที่เขานำเสนอนะ เป็นเกี๊ยวในซอสเผ็ดอะไรไม่รู้
เซิร์ฟ
feeling เหมือนขนมจีบ
ใช่ใช่
ที่มีซอสเผ็ดๆ
feel แบบ feel แบบนั้นเลย แล้วเคี้ยวโดนพริกนะอย่างฟิน จริง
อืม อร่อย เหมือนขนมจีบที่ราดซอสไอ้นี่อ่ะก๋วยเตี๋ยวหลอด
เออใช่
อร่อย อร่อยจบไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ พริกคือเผ็ดจริงเลยนะ พริกแบบ เรายังไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ เราจะอิ่มก่อนนะ
ไม่เป็นไร
อิ่มแล้วเนี่ย
เรากินเรื่อย
นี่ทุกคนได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะ เราสั่งเป็นรวมเลย สิบหกจุดเก้า ยูโรนะ มีเนื้อสดเนื้อเปื่อย ลูกชิ้น ผ้าคีริ้วทุกอย่าง
เขาเดี๋ยวเขาเก็บไป
แล้วก็ได้ผักสดมาด้วย มาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า
อุ้ยตะเกียบใหม่ของเขาเลย
ฉันอยากเปรี้ยวอีก คนไทยมันต้องเป็นยังไงคะ นักเออนักปรุงอยู่แล้ว
ๆใช่ค่ะ
มันมีความนัวกะทิอยู่นะ
อันนี้โลกกะทิมาก
เนาะ เรามันทำไมคนอ้วนมันต้องติดหวานอยู่แล้ว
ตัดน้ำตาลก่อนเลย
ฉันก็ติดหวาน แฟนฉันเห็นฉันทำกับข้าวใส่น้ำตาลนางบ่นตลอดเลยว่าจะใส่น้ำตาลทำไม
นี่ก็ติดหวาน
พี่ติดหวานทำกับข้าวอะใส่
อะไรหวานคืออร่อย
นี่มี
เหมือนกัน
หวานเค็มมันครบเลยเบาหวาน
เอานิดเดียวค่ะ
กากหมู
แต่หมอบอกว่าไม่เป็นไร
แค่นั้นเหรอ
<laughs> อ่ะอันนิดหนึ่ง
ชิ้นหนึ่ง แต่ฉีดแล้วฉีดครบแต่ภูมิไม่ขึ้น
อือหือมัน มันแตกเลยปาก อร่อยไหม
อร่อยยังไม่ทันเข้าปาก
เป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์หลักให้หน่อย อร่อยไหม
ยังไม่ทันเข้าปากเลยอร่อยค่ะ
จะเคยกินแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อร่อยไหมคะ เส้นใหญ่แบบใหญ่จริงปะ
ใหญ่จริงค่ะใหญ่
สมคำล่ำลือ
จริงค่ะ
สั่งกันเต็มโต๊ะยังมาไม่ครบเลยเนี่ย ขนมถ้วยยังไม่มาเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
เอาเพิ่มบอกนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เอาไปเลียนแบบ
เรียนแบบ
ขอสูตรมันก็ทำไม่เหมือนหรอก ไม่ผง
ตามสบายเลยค่ะ
นี่ ขนมถ้วยมาแบบหน้าแตกๆเลยนะ อยากทำเองเหมือนกันแต่ว่าไม่มีถ้วย โฟกัสสิ โฟกัส
เร็วลูก ตอนนี้เทใส่จะหมดละ
ถ้ามันแพงนะก็ต้องกิน ต้องกินให้หมด
มีอาชีพใหม่ให้ไปทำไหมเบื่อพยาบาล
อืม
เบื่อผู้ช่วย มีไหม แต่ว่าไม่รู้อ่ะหนูตอบไปก่อน โอเคนะคะ
ค่ะ
อืมหนูก็ว่าไม่แล้วล่ะ
แทนในหัวเต็ม
แต่แพนในหัวมีแต่เรื่องปลูกผักนะ
อืม
แต่หนูหนูว่าน่าจะรวยกว่านะ
เอ้าทำไมเขากินเสร็จเร็วจัง
อืม ดีไม่เข้าตา
กินนะเงินไว้นะขั้นเคี้ยวเงียบมากเลยของหนูอะ ไปเริ่มที่ใหม่ดีกว่า
อืม
มันชอบเน็ตมันใช่ไหม ไม่คิดถึงกันด้วย มันจะมีคนไข้ที่เราเขาชอบพี่คน เราลืมเราก็ไปเอาใหม่ตลอด
มีถอน
นี่ เอาขนมเป็นแบบว่าสีน้ำตาลเว้ย ไม่ใช่สีเขียว แบบแบบโบราณ บ่นว่าอิ่มแล้วหันไปกินขนมหวาน งง
กระเพาะแยก
อันนี้บ่นว่าอิ่มหันมาจิ้มอันนี้ต่อ
กระเพาะแยก
เลือดนักสู้มันมี กินแบบคนไทยเนาะ ฝรั่งมาก็สั่งอย่างเดียวแล้วมั้ง
อืม
คนไทยมันต้องมีของแก้ม
เออ จริงๆนะ
เรียบ อร่อยนะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสอยู่แถว Frankfurt ก็มาลองได้ คนอื่นเขาอาจจะลองไปหมดแล้วทั่วประเทศนะ แต่ว่านี่เพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ก็เดี๋ยวจะมาซ้ำอีกนะ จะพาแฟนมาด้วย
โดยรวมก็คืออร่อยเลยแหละ ถ้าเกิดมีโอกาสเราก็จะมากินอีกนะคะ แล้วก็ห้องนงห้องน้ำอะไรสะอาดหมดนะ แต่ว่าเขามีคิวต่อตลอดเลยนะ การมีคิวนี่มันทำให้น่าเข้าขึ้นไปอีกเนาะ เห็นแล้วแบบเออมันน่าซื้อน่ากินเนาะ โดยรวมก็อร่อยอยู่นะคะ แนะนำให้มาลองได้ แล้วก็ห้องนงห้องน้ำอะไรก็คือสะอาด ตกแต่งร้านคุมธีมดีมาก แล้วก็ออกมาข้างนอกก็ยังมีคนรอคิวอยู่นะ มันทำให้ยิ่งน่าเข้าน่ามากินเนาะ